เส้นพลังหลังแพท ไฮเปอร์วิวัฒนาการมังกรศึก
อัพมังกรปลดมังกร11
เวล11
เส้นพลังสีม่วง
โอเคดูตัวเราก่อน
พูดอันนี้ก่อน ตอนนี้เส้นพลังที่ผม test มาจะมีแบบ3แบบ แบบแรก คือคนไม่มีกาตอนเลย
อืม
แบบที่2คนมีกาตอนเลเวล9
อืม
แบบที่3คนมีกาตอนเลเวล10
อืม
เอาแบบตัวของตัวเธอก่อนถูกไหม
ตัวเราก่อนก็
ตัวเธอมีทำได้แค่กาตอนเลเวล9
อืม
โอเค อ่ะ ตัวที่มีกาตอนที่ทำได้แค่เลเวล9จะใช้มังกรเป็นหลักก็คือใช้เป็นมังกรจีน
อ่าไฮเพอรอน
ที่จะปลด ใช่ปลดเป็นเลเวล11
อืม
อันนี้ผม test มาแล้วระหว่างมังกร2หัวกับมังกรจีน ที่อัพเป็น11มังกรจีน แรงกว่า
ถ้ามีกัตตอนเวล 9
ถ้ามีกาตอนเลเวล9
อ่า โอเค
นี่ไปดูเส้นพลังต่อ เส้นพลังก็ใส่เป็น ถ้าอัพ11จะได้เส้นพลังมังกรเป็นสีม่วง
อืม
ก็ต้องมาใส่ช่องมังกรสีม่วงถูกปะแล้วดูเลื่อนดูเส้นพลังข้างล่าง ตรงเนี้ย ขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วก็ขึ้นอยู่กับปลุกพลังของเรา ว่ามันทันไหม
อืม
หลักๆเลย มังกร2หัวต้องอยู่สีแดง
อืม
ยังไงก็ต้องอยู่สีแดงหลักๆทีเนี้ยถ้าปลุกพลังเรามาช้าแบบบอสโลกเนี้ยไม่ทันอย่างเงี้ยก็ขยับเกลตรงเนี้ยลงมาแทนตัวนี้แล้วเอาตัวนี้ขึ้นไปข้างบน
อืม
แต่ของเธอเนี่ยมันเหลือๆถูกปะ
อืมของเราทัน
ใช่ ก็เลยทำให้ตรงนี้ก็จะได้พวกเป็นเจาะเกาะ
อืม
เป็นเพน โอเคก็หลักๆก็แค่นี้ แล้วต่อไป เอาตัวไหน
ของเธอ
อันนี้คือมีสลับก่อนก็ได้
อืม
เปิดเส้นพลังเลย
อันนี้ก็คือมีกัตตอน10
อันนี้คือมีกาต้อน10ก็คือปลด คนมีกาต้อน10ก็จะเป็ดปลดกาต้อนเป็น เลเวล11อันนี้ก็
อืม
test มาแล้วไงกาต้อนแรงกว่า
อืม
ก็ใส่เส้นพลังกาต้อนเป็นสีม่วง ทีเนี้ย ถ้าอันเนี้ยที่เอาเกลมาข้างล่างเพราะว่ามันจะทำ3ปลุกแล้วมันลงมาปลุกที่3มันจะแปลงร่าง มันจะแปลงร่างได้อ่ะก็เลยเอาเกลมาข้าง
ตอนบอสใช่ไหม
ใช่ตอนบอส
ก็คือกระต้อนมันปลุกได้เยอะกว่ามังกรจีน
มัน เยอะกว่าปลุกใช่ปลุกหนึ่ง
อืม
เอาทีเนี้ยที่เอามาไม่ไว้ข้างบนเพราะว่าปลุกตอนเหลือหลอดที่มันแบบแปลงสาตามันจะมาไม่ทันก็เลยต้องขยับลงมา
อ่า อืม
หลักๆก็เหมือนกัน มังกรจีนมันเอ้ยมันแค่มังกรจีน
สองหัวอยู่สีแดง
สองหัวสีแดงใช่
อืม
แล้วก็เอามังกรจีนมาอยู่สีฟ้า
อ่า มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้
เรื่องข้างบนอ่ะ
ข้างบนอันนี้ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรา มันมาตัวพวกนี้ไม่ค่อยมีผลอันนี้มันจะเป็นพวก
อ๋อ
PVP
อืม
ตอนโฮกแล้วกระเด็นหรือยิงธรรมดาแล้วกระเด็นอ่ะไอแพนด้าเนี่ย
โหไม่เคยจบ PVP
ใช่ โอเค ก็ น่าจะแค่นี้เนาะ
อืม
โอเค
ทีนี้ก็ตัวที่ไม่มีมังกรจีนไม่มีกระต้อน
ที่มี ไม่มีกระต้อนสิมีมังกรจีน
เอามีมังกรจีน
ใช่
มีจีนเหรอ
มีจีนแต่ไม่มีกระต้อน
อ๋อ อืม
มีจีนไม่มีกระต้อน ก็ใช้มังกรสองหัวอัพเป็น11เส้นพลังก็ใส่สีม่วงเป็นอันนี้เป็นมังกรสองหัว
อืม
เส้นพลังตรงนี้ก็
มีจีนไม่มีกระต้อนใช้มังกรสองหัวถูกไหม
ใช่
มังกรจีนเบากว่าเหรอ
เบากว่าเยอะเลย ไม่
อืม
ถ้าไม่เชื่อก็ไปลองเทสดูได้
อืม
อันนี้ก็เส้นพลังก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้ต่างกันนะก็แค่สลับจากสองหัว มาเป็นเกลแทน
อืม
อันเนี้ยขึ้นอยู่กับเรา ถ้าปลุกพลังเรามาทันก็ขยับ ตอนนี้ลงมาก็ได้เมื่อตอนเบรกเนี่ย
อืม
มีโอกาสที่แบบที่จะ โหกแบบ แรงขึ้นอ่ะตอนเบรกแตกแรงขึ้น 18%
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา
อ่าแล้วถ้าคนไม่มีมังกรจีนนะ
ก็ยังไงก็ต้องทำมังกร
สองหัว
สองหัวแล้วเส้นพลังอันนี้ก็เปลี่ยนจากมังกรจีนเป็น
อ่า
เป็นน็อกก็ได้น็อกก็ดีตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม โอเค
โอเคก็มีแค่นี้เส้นพลัง
นี่หมดละ
หมดแล้วแค่ใช่แค่นี้ ก็แพทมันไม่มีอะไรมากเลยแค่อัพปลด11แค่นั้นเอง
แล้วปลด11มันต้องลดเวลมังกรโน่นนี่นั่นเพื่อมาอัพตัวนี้อะไรไหม
อ๋อ ถ้าไม่มีมังกรจีน
เออ
ปลดม่วงไม่ได้เพราะว่าตัวไม่ครบ15ตัว
อ๋อ
ใช่
อืม
มันต้องมีมังกร15ตัวถึงจะสามารถปลดได้
อ่า โอเค
โอเค
แล้วเรื่องเวลมังกร
เวลมังกร อ๋อ
ต้องอัพตัวไหน ก็เธอมีรีของเรานี่
อ๋อใช่
ยังสุ่มอยู่ยังเดาอยู่ตอนนี้
ยัง
<laughs> เพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะดาเมจ
กำลัง คือลงกำลัง test ได้หลายอย่างอยู่
อืม
ตอนนี้เป็น ก็ถ้าใช้มังกร สองหัว ก็จะเอาตัวนี้ก่อนไง
อืม
ใช้มังกรสองหัวหลักๆก็ ยังไงก็ต้องใช้หนึ่งพวกแบบ tier เนี้ย อัพเฉลี่ย5ไปก่อน อัพ5ไปหมดก่อนก็ได้5 5 5เพื่อเอา ไอ้ตอนปลด4ไป5มันจะได้ทะลวง
อืม
กับ5 5 5หมดเลย
อืม
พอเหลือก็ อัพอันนี้เป็น9อันนี้ก็เป็น7 8ขยับขึ้นมาพวกนี้ก็ไล่มา6 6 6 6ก็ได้
อืม
แต่ทุกตัวต้องปลด5นะ
อืม
แล้วต่อไป
ตัวเรา
ใช่ตัวเธอ ไม่มา อ๋อโอเค
อุ้ยผิด อ่ะ
อ่ะตัวเธอ ก็เหมือนกันถ้าใช้มังกรจีนมาหลักก็ต้องปลด5ทุกตัวก่อน
อืม
โดยเบสพื้นฐานก็ปลด5ให้หมด
เพราะว่า
ถ้า
อัพ11ของ มันต้องมีของที่อัพขึ้นไป10ตันก่อนถูกป่ะ
ใช่
เออมันต้องหามาตัวนี้
แล้วก็ต่อไปใช่ไหม ของเธอก็ที่แรกอัพปลด5ใช่ไหม ตัวต่อไปก็ ปลด5หมดต่อไปก็อัพตัวเนี้ยให้ขึ้น10
อ่า
มังกรจีน10ถ้าทำได้ก็ถ้าตัวนี้10ได้ก็10ตัวนี้10ได้ก็10ถ้าไม่ได้ก็9 9 9แล้วไปเฉลี่ยลงตัวอื่น
อืม
ลงเฉลี่ยลงให้หมดให้เป็น6 6 6 7 7 7ก็ได้
อืม
เพื่อที่มันจะได้แรงขึ้น
อืม โอเคแล้วก็ต้นเท่าไหร่
กระต้อนตอนนี้กำลังเพิ่มเป็น7แล้วกำลังจะเพิ่มขึ้นไปจะเอาเพน
อืม
จะทำครับกระต้อนเพิ่มอีกให้เป็น9
อ่า
โอเค
แต่คืออัพเฉลี่ยตัว ตัวเล็กๆก่อน
ยังไงเฉลี่ยก็2ตัวนี้ถ้าใช้มังกรจีน2ตัวนี้ยังไงก็ต้องเวลสูง
อืม
เพราะว่านี่ไงก็มันก็มี skill passive ของมันบอกอยู่เนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มังกรรวม
อืม
อันเนี้ย จะมีเพิ่มอยู่
อืม
โอเคแล้วก็ตัวต่อไปก็ตัวเรา
ตัวของเธอ
อ่ะ
นี่ตัวที่กระต้อน10
ก็ ใช่ก็เป็นอัพ11แล้วตัวเนี้ย ทำได้ก็มังกรจีน10 2หัว10ตัวนี้10 10ตัวนี้จะทำไว้9ก่อนก็ได้ถ้ามีทรัพยากรเหลือก็10แล้วที่เหลือก็เป็น8 8อันนี้ก็8ถ้าแบบเฉลี่ยนะ8อันนี้คือทำเป็น10ถ้าคนไม่มีนะก็ทำ8 8 8ไปให้หมดก่อนแล้วดูว่ามันเหลือเท่าไหร่
อืม
เอาแต่ทีเนี้ยอันนี้เพิ่งปรับมาเลยกำลังจะลอง test รอบ4บอสรอบ4 ทุ่ม
อืม
ที่ทำเป็นเกล10แล้วก็ ตัวนี้10ขึ้นมาที่แรกผมเฉลี่ยเป็น8 8 8หมด
เออ damage มันแกว่งอ่ะ
ใช่ damage มันแกว่งก็ตอนนี้ก็คือกำลังทำ test ไปเรื่อยอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้
อืม อีจิปลดยัง
<laughs> อีจิต11แล้ว
เฮ้ย ไป11เมื่อไหร่วะ
กดไปเยอะอยู่
ดูดิ กดเงียบเลยอ่ะ
หมดแล้วมังกรหมดคลังแล้ว มังกรหมดคลังแล้ว เหลือแค่เก็บไว้ปลดเดี๋ยวป่ะหมดแล้ว
เออ
หมดคลังเลย
ยังเปลือง โอเค
โอเค
มังกรแพทอะไรนะ ไฮเปอร์ วิวัฒนาการก็น่าจะแค่นี้
ใช่ น่าจะมีแค่นี้แหละ
อืม